สบายดีปะลุงสบายดียามเช้าๆ พอพอมา ดำนาทุ่งใต้ ตะกี้ดำอยู่นู้นทางป่า ทางป่า เพิ่นย้านบ่ทันน้ำเพิ่นลงมาดำทางนี้ เขาดำแล้วปะแล้วแถวนี้ มีแต่ทุ่งเฮาปะลุงเอ้ย พู้เขียวเบิดเลย เอาเขาลุงดอนก็แล้วแหละ ของเขาลุงดอนก็แล้วแหละ ของเขาลุงดอน
สำบายดีพี่น้อง ขึ้นมาโน้นเทิงมานี่ โน้นหกตาล ไล่โน้นก่อน ยังบ่ทันนะ
ลองน้ำสร้างมัน ให้นี่มันคือบ่เห็นมีน้ำ เขาบ่เลิกก็เหลือไร่เดียว คือบ่เป่งลงแล้วมันบ่มีน้ำ เขาแล้วปะเราเบิดแล้วปะลุงเอ้ยแถวนี้นะ แต่ละปีลงมาดำก็เราแล้วนำหลังกันคุเทื่อ ทางนั้นแฮ่งเขียว ดำได้ไร่หนึ่งแล้วปะลุงเอ้ย ฝนมาตกฮำหัว หากไคแหน่มันตกบ่แรง แล้วไร่หนึ่งละ ไร่ที่สองหาก็ได้ครึ่งหนึ่ง เอ้อ น้ำที่หมอกหลายก็เลย แข็งแข็งซะทางเราดำน่ะ
สบายดีพี่น้อง
เป็นไดหนาวบ่ฝนตกห่ำ
ม่วน
ฝนตกกระสู
มันตกกับแกงน้ำแกงจะลอย
เยอะ อีวินน่ะย้อนย้อนลงก็ยังบ่อยากยกบ่อยากลง
ลูกชาวนา หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน
มันดำหน้าถุงที่ซองกับว่าจริง
ทงที่สองปะลุงเอ้ย เมื่อวานนี่ดำลงหอบลงมาหอดแถวน่ะ ทางเฮือนเขาเมื่อวาน
ว่าดำอยู่โน่นฝั่งพูน มันมีดำอยู่ตีนบ้านละโมง
มื้อนี้ดำอยู่ตีนนั่นบ้านน้ำมูงปะลุงเอ้ย ฝนก็ตกนาก็แข็ง
มันไหลลงลง หน้านั่นก็มาประมาณสี่หาเช้า กลับเมื่อ
เอามือละให้นะตรงนั้นก็ให้ยังแต่ให้ยาวๆ
จักโมงเลยบ่ทันได้กินข้าวเช้าแล้วนี่ แล้วสามไข่ซะก่อน
ดินเฮ็ดออก
ชอบไปจักมัด
จัก จะกินข้าวเช้ามาก็มาตัดเอาหางกาปะลุงเอ้ย
โอ้ย
ได้สามหลองแล้วสามหลองน้อยปะลุงเอ้ย
กะกับหน้าก็อยู่คนละหม่องพี่น้อง อย่างเงี้ยมันยาก
หน้าก็อยู่ลุ่มพู้น
เยี่ยมเลยครับ
กาก็อยู่หน้าซ้าย หน้า หมองดำมันอยู่หน้าใต้
ตัดเลิกหลายบิดสะบูมันเรา บ่เกี่ยวกัน งัวกิน งัวกินให้ก็เลิกเลยมันยังออกคือ
อืม นี่แฮก็ขึ้นแล้วกัดจนจำเหงา เด้น่ะแม่นบ่กำลังไป รถวีโก้หั้น
หลุดไหมหลุดบ่ฮีบก็อยู่ผม บ่ฮีบก็ดำหน้าอยู่นะ
เขาสิไปกับไผซะ
เขาบ่ทันไปนะ
น้องแคทเจ็บท้องบ่ลงสิได้ลูกเพิ่นว่า สิไปคลอดมื้อนี้ แม่ใหญ่กับน้องกฐินสิไปนำ
ใหญ่มันไปแล้ว
ใส่สอบละซาวกว่ามัดก็พอแล้ว เราใส่มื้อนั้นยังได้ซาวกว่ามัด
เพื่อให้
เอาใส่เอาใส่ ถ้าเอาใส่สิเอาลงไป จักมัดตัวนี้น่ะ ฮอดซาวอยู่
ไม่ใช่บ่ได้นับเนาะ กล้ากระเถ่าแห้งนี้พี่น้องเลย ได้คอแล้ว พี่มันบังนะ
มันบังแรง
ขันบลกผลงาม
บ่มีอาบ่มียก
ขันบลกกะกล้าหนึ่งมากกะกล้ากับบ่พ่อนะ ตอนมันพ่อดำผันพ้นผันบ่มาซะ
มื้ออื่นอีกสองมื้อก็เบิดละกา ยังแจหนึ่ง
กล้าน้อยนะหญ้าได้
อย่าเอาบ่กาน้อยนะ
โอ้ย
ตาเทิงอันนี้ซะ
หญ้าเบิด
จะหว่านปุ๋ยแล้วซะกาน้อย
ว่านเลย มันลุกลุกตาน่ะสิไปว่านกระทึง กลับขึ้นมาบัดนี้สิรุ่นดำตามันซะก่อน
อืม
ยังลงผู้ดำ ลงตัวนั้น
แล้วก็มากระดำตามัน
ดำมันมืดไปนำ
สวัสดีอีกรอบจ้าท่านผู้ชมจ้า น้องดีแทคคาดหน้าถาพอพี่น้องเลย ลืมถ่ายบ่ให้พี่น้องเห็น คาดแล้วหายหนึ่งพี่น้องสีดำด้วยบัดนี้พอมันยัง เมื่อปล่อยงัว พี่น้องจ้า กินข้าวเช้าปั่นเช้าอยู่เพื่อนเนาะบ่ได้เอาลงมาพี่น้องจ้าเนื่องจากว่าฝนตกแล้วก็สถานที่มันเปื้อนเปียกพี่น้องเลย คนก็เปียกหมดหยอดก็เลยมันบ่สะดวกสบายมันอยู่ไกลก็เลยพากันย่างเมื่อกิน เพิ่นก็มือเอากาดีแท็กกะมือเอากาใส่สอบแล้วก็แก่ใส่รถมอไซค์ลงมา ซองสอบพี่น้องใส่หนาใส่ลัง มาแล้วเพิ่นก็คาดหน้าถาพอเพิ่นสิลงดำนะบาดนี่ พ่อก็ยังบ่ลงมาอยู่พี่น้องจ้า งัวหลายโตเนาะ อันนี้ทุ่งนา บ้านนาโมงพี่น้องจ้า โทรศัพท์ดีแทคกับบอกกันสั่นกันเซอะโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยหอดแสนสับสิซื้อเครื่องใหม่ให้
สวัสดีปลุง ดำหน้าคนเดียว
อา อาจำลูกจำ
ก็พอทำแม่ก็บ่ลงมาดำซอย
ทางขาดทางดำพี่น้องเอ้ยอะดำแล้วให้นี่สิไปแต่งเมียให้ ผู้เดียว สีดำบ่
อีดีบ่
ดีบ่ <laughs> โอ้ไหนหิม สามหล่องพี่น้องจ้าโห หล่องได้พี่น้องฮะเด้หล่องน้อยตัวนี้ สองอันน่ะหล่องหล่องห้าม
ดำมือเช้าฝนตกห่ำ
สาวเปียกมันยอดนี่ใส่สุดเปียกของเก่าพี่น้องกินไปกินข้าวก็ไม่ได้ถ่ายเลยแกะกันย่างออกกันน้ำหิวข้าวแห้งพี่น้องจ้า ตดตาลาย เอาบาได้ ยามเช้าก็จุดเกือบสิบโมงอยากกินข้าวเช้ายามเที่ยงก็จนบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะพี่น้องปู้จะเป็นคมเฮงตัวเองนะพี่น้องเอ้ยคมเฮงอยากแล้ว อยากเหลียวอยากถั่วมันทันบ้านทันเมืองนี่แหละ อย่าใส่กีบเดียวนะลูกสองสามสองสาม คันบ่สันบ่เฮ็ดแน่นะมันก็บ่ได้คือบ้านคือเมืองพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนเฮาน้อยอีกอย่างกันเนาะ แล้วก็มัน
บ่มีฮิตบ่ทัน
มันลำบากเนี่ยมันอยู่ไกลเผื่อสิลงมาฮอดรถไทยก็ซวยพี่น้องเอ้ย เผื่อสิได้ออกมาจากเฮือนจากซ่านก็ตื่นตั้งแต่พูดแลตีสี่กว่าตีห้าพูดเลยพี่น้องจ้า ถ้าสิงุ่มมากกับ สิไต่โคมมากเขาก็สิว่าผีปอบพี่น้องเอ้ย ก็เลยเออ มาสำบ้านสำเมืองสำลูกพี่น้องจ้า จักสำได้แหละหนาก็บ่ได้ล้าง เมื่อวานนี้เมื่อล้างหนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้ล้าง ถ้าย้ายมั่งสั่งปิดบ้าน ไป เบิ่งร้านสาวไปเย็บท้องน้องแคทเนาะ ไปเลยก็น้องกระทินขี่รถวิโก้ไปแบบบ่ห่วงหยังเลยปิดร้านออกมาเฮาก็ได้ หน้าก็ยังสุแซงหูแซงตาพี่น้องเอ้ย ยามได้สิแล้วบาดนี้ <laughs> ปีหน้าสิบ่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย พี่น้องกูสิรำคาญอยู่ดอกคำนี่ปีหน้าสิบ่เฮ็ดอื้อปีหน้าสิขายอย่ามาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> บอกใส่ใจตัวเองแหละพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดไปได้สิได้กินเนาะ ไปซื้อกินกับเฮาเคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยกินข้าวซื้อกินบ่แล้วกินบ่แซ่บได้พี่น้องเอ้ยบ่ตุ้ยบ่พี่บ่เฒ่าบ่ตายได้ ต้องมาเฮ็ด อยู่ครัวกินเฮ็ดกินทำกินเอง <laughs> มันจากนานตายพี่น้องเอ้ยสนุกหลายตายไวได้ หมู่พาเห็ดหมู่เมืองพาเห็ดก็เห็ดป้ายดำป้ายพี่น้องเอ้ยป้าหายป้าหน้าไปกะ จำมันนั่นน่ะตีลูกมันหนักห่วงลุ่มเบิดเลยนะ
ดิน มันแข็ง
แข้งและขาดจนว่า โอ้ยลืมเอาเขียดออกจากถุงเสือซ้ำโอ้ยกบไหม มันไปแล้วบ่นี่ กบตัวบักใหญ่ รถไถเหยียบตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ยหำมันสิเน่าแล้วนี่หำ มีใหญ่อยู่แล้วก็ปิ้งแล้วนี่นะหำเอ้ย ตายกูจูดพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งกบ
ตายหลดพอเหยียบ
กบพี่น้องเอ้ยกบหน่อยสามตัวพอป่น ไปเฮาก็สิลงดำหน้าต่อได้จังพอกันอีกพี่น้องจ้า ลงไปดำหน้าก่อนคือบ่แดดก็คือสิห่อนๆบ่ จังห่อนจังได้บ่ฮู้เอ้าเอ้า มกเถ่า มัดก้ากระถิ่มไปคูแจ
แล้วไปอีกแหละให้หนึ่งปะลุงไง เดี๋ยวไล่ให้แล้ว ตอนจะถ่ายตอนนั้นเจ้าหน้าที่เลยแม่ สี่ ให้ต่อไปเนี่ยปะลุง ให้ที่ห้า ลาเด้อปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องนอนที่แท้เด้อปะลุงสบายดี